สวัสดีครับ อยู่กับ All New D-Max 2012 นะครับ นี่ครับ คันนี้มาใส่คิ้วนะฮะเรียกว่า คิ้วโครเมียมนะครับสำหรับตัวคิ้วเดิมนะครับ คิ้วยางเดิมมันด้านนะครับ จะเป็นทุกคันนะอาการนี้ของ D-Max คิ้วเดิมจะด้านนะครับ คือตัวคิ้วเนี่ย โดนความร้อนหรือโดนแดดเวลาเราจอดนะฮะ มันก็จะด่างนะครับ ด้านๆเป็นสีขาวๆนะฮะ นี่ทำการใส่นะครับ เรียกว่าคิ้วโครเมียมนะฮะคิ้วโครเมียม หรือบางคนเรียกว่าครอบยางรีดน้ำนะฮะที่เป็นโครเมียม 4 ประตูเลยนะครับตัวนี้ฮะ สำหรับใครที่เจออาการเดียวกันนะครับ มีปัญหาเรื่องคิ้วยางรีดน้ำนอกนะครับ ด้านหรือเป็นสีขาวนะฮะโดนแดดมากๆซีดนะฮะ เรามีเปลี่ยนนะครับ เรามีเปลี่ยนหมายความว่าครอบทับไปเลยก็ได้ หรือจะเปลี่ยนเส้นยางก็ได้นะ ผมมีบริการทั้ง2แบบนะครับสำหรับใครที่เจอปัญหานะครับ inbox สอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ครับ